สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องเสมนต้านำวิธีนำเปลือกไข่ออกจากถ้วยไข่แบบง่ายๆ มาฝากทุกๆท่านค่ะ ในกรณีที่คุณต้องการทำเมนูไข่ และคุณตอกไข่ลงไปในถ้วย แต่ปรากฏว่ามีเปลือกไข่ติดตามลงไปด้วย เห็นในถ้วยไข่ไหมคะ มีเศษเปลือกไข่ติดตามลงไปด้วยค่ะ เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นกับคุณ ทางเรามีวิธีช่วยค่ะ คือให้คุณนำมือข้างใดข้างหนึ่งไปชุบน้ำให้เปียกตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นให้คุณนำมือข้างที่เปียกมานำเปลือกไข่ออกจากถ้วยไข่ตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ซึ่งมือที่เปียกของคุณจะช่วยให้คุณจับเปลือกไข่ได้ง่าย เห็นไหมคะ เปลือกไข่ที่ตกลงไปในถ้วยไข่ ดิฉันเอาออกมาได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ